ครอบครัวตึ๋งหนืดตอน Live แหลกสะท้านจอ มนาโดจิและโทรุเปิดช่อง YouTube รีวิวของกิน
สวัสดีครับ คุณชายนักชิมซีซั่นสองกลับมาแล้ว ขอให้ลืมซีซั่นแรกอันเงียบกริบไปก่อนนะครับ วันนี้มีแขกพิเศษคือน้องโทรุจะมาแสดงพรสวรรค์ในการแยกรสชาติ
สวัสดีครับ ผมโทรุไอดอลตึ๋งหนืด
เพื่อการตัดสินอย่างถูกต้อง ผมได้เชิญเชฟเอียงผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารมาด้วย
ยินดีครับ
เชฟครับ โจทย์คืออะไรครับ
บะหมี่สองชามนี้ครับ โทรุจะบอกได้หรือเปล่าว่าเป็นของยี่ห้ออะไร
อืม ชามนี้คือ มามี่รสหมูสับ
เออถูกด้วย ชามนี้ไม่ยาก แต่อีกชามเดายากหน่อยนะ ยากใช่ไหมล่ะ
อะ ไวไฟรสต้มยำกุ้ง ต้มแซ่บและรสต้นตำรับผสมกัน
เว้ย ถูกด้วย
โอ้ว้าว สุดยอด ยอดวิวเยอะมากเลย เพราะการวางแผนและภาพปกคลิปทำให้คนดูคลิปเยอะขึ้นมาก
ผมเหรอครับ
แน่นอนโทรุรับหน้าที่สำคัญมาก ถ้าปล่อยคลิปต่อไปทุกคนต้องตกใจแน่
เหรอครับ <laughs> ได้รับคำชมจากการกิน ผมนี่แหละยูทูบเบอร์โทโลกินแหลก
มาร่วมลุ้นกันว่าโทรุจะเป็นสุดยอดยูทูบเบอร์ได้ไหม ในครอบครัวตึ๋งหนืดตอน Live แหลกสะท้านจอ เปิดเผยเคล็ดลับตึ๋งหนืดแบบจัดหนักที่จะช่วยให้ทุกคนเป็นเศรษฐีแห่งยุคดิจิทัล
หาซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ